สวัสดีครับผมมิตรร้านพูนสุขการเกษตรนะวันนี้ผมมีถังฉีดพ่นยาแบบแบตเตอรี่มานำเสนอลูกค้านะเป็นตัวแบตลิเธียมนะซึ่งมีขนาดน้ำหนักเบานะครับผมมีความแรงทนทานสูงนะครับผมแบตทนทานนะตัวนี้ มีให้มาให้ลูกค้าเลือกทั้งสองรุ่นนะมีรุ่น 20 ลิตรปั๊มเดี่ยว 6 บาร์แล้วก็ถัง 25 ลิตรปั๊มคู่ 12 บาร์นะครับผมก่อนทำการจัดส่งทางร้านจะทำการถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูความสมบูรณ์ทุกอย่างก่อนทำการจัดส่งเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อถังพ่นยาจากทางร้านเราไปนะใช้งานได้ 100% และตรงปกแน่นอนครับ
ครับสวัสดีครับผมวิทย์ร้านพูนสุขการเกษตรนะครับผมวันนี้นะเรามี เครื่องพ่นยาแบบแบตเตอรี่นะครับผมที่คุณภาพสูงนะครับผมมานำเสนอลูกค้านะตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของอัศวินโน่นะครับผมซึ่งข้อดีของตัวนี้ก็คือ2ตัวนี้นะครับผมหัวใจหลักของเขาเลยก็คือแบตเตอรี่นะจะเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมนะครับผมแบตเตอรี่แบบลิเธียมเนี่ยดีกว่าแบตเตอรี่แบบรุ่นเดิมยังไงก็คือแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยน้ำหนักมันจะเบานะครับผมแล้วก็รอบการชาร์จเนี่ยมันจะเยอะกว่าแบตเตอรี่ธรรมดานะครับผมแล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยการดึงพลังงานออกมาใช้เนี่ยแบตเตอรี่แบบลิเธียมเนี่ยมันจะดึงพลังงานได้ออกมาเยอะกว่านะครับผมก็คือใช้งานได้ยาวนานมากกว่ารุ่นแบบแบตทั่วไปนะครับผมตัวนี้นะก็มีด้วยกันมา2รุ่นนะครับผมก็คือรุ่น18ลิตรนะแต่ว่าความจุถังจริงๆก็คือจะอยู่ที่20ลิตรนะครับผมแต่ว่าทีนี้เขาเขียนไว้แบตลิเธียม18ลิตรนะแต่ว่าความจุจริงๆคือ20ลิตรนะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็น ถังพ่นยาแบตเตอรี่แบบลิเธียมนะตัวนี้จะเป็นความจุถังอยู่ที่25ลิตรนะครับผมสองตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับผมหนึ่งเลยนะ ก็คือตัวนี้นะเป็นมอเตอร์1ตัวนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตัวนี้นะ ความจุอยู่ที่มาดูตรงนี้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับผมแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยน้ำหนักมันจะเบานะครับผมตัวนี้จะเป็นงานคุณภาพเลยนะครับผมก็คือ 12 โวลต์ 8 แอมป์นะครับผมข้อดีคือน้ำหนักเบามากนะครับผมตัวนี้นะปั๊มเป็นปั๊มเดี่ยวนะครับผมตัวนี้นะ โอเค แล้วก็ส่วนตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะถอดนะวิธีอย่างเช่นการที่ลูกค้านะครับผมจะเปลี่ยนแบตนะนี่เลยนะมันก็จะมี แล้วก็หมุนน็อตออกมานะครับผม2ตัวนะอยู่ที่ด้านมุมนะครับผม นี่ ถอดออกมาเลย อันนี้คือเราจะให้ดูหัวใจสำคัญของ รุ่นนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ดึงออกมาเลย โอเคส่วนตัวนี้นะครับผมจะเป็นแบตลิเธียมนะตัวนี้12โวลต์10แอมป์มาถ่ายตรงนี้ครับผม มองเห็นเลข10ไหม ให้มันเห็นเลข10นะครับผม โอเคนี่นะ10แอมป์นะครับผมเราจะไม่ได้ถอดให้ดูนะ แล้วก็ตัวนี้จะได้ปั๊มคู่มานะครับผมตัวนี้นะ เป็นปั๊มคู่นะแรงดันอยู่ที่12บาร์นะครับผมตัวนี้นะแรงดันก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมตัวนี้นะ โอเค ก็แล้วก็ตัวนี้นะเขาจะทำมารองรับสำหรับแบตเตอรี่ถ้าเราจะเพิ่มแบตขนาดของแบตเพิ่มมากขึ้นนะมันก็จะทำให้เราพ่นได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะประกอบแล้วก็เวลาเราประกอบแล้วก็ประกอบเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีล็อกของมันนะ โอเคแล้วก็เนี่ย แล้วก็ขันน็อตเข้านะครับผม โอเคนี่คือหัวใจสำคัญของ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เราก็ล็อกไว้เหมือนเดิม โอเคก็คือ หัวใจของมันก็คือตัวนี้น้ำหนักมันจะเบานะครับผมถังเนี่ยมีน้ำหนักที่เบามากนะครับผมแล้วก็มันจะเบาแล้วก็แบตเนี่ยเนื่องจากเป็นแบตลิเธียมนะการชาร์จเนี่ยมันก็จะเต็มเร็วนะครับผม แบบกว่าแบบธรรมดานะตัวนี้นะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูของแถมที่ให้มานะกับ2รุ่นนี้นะครับผมรุ่น18ลิตรนะก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จแบบสำหรับแบตลิเธียมนะครับผม แล้วก็จะมีพวก O-ring ให้มานะ โอเคทีนี้ถังนะ ถังเนี่ยสองรุ่นนี้มีความแข็งแรงนะครับผมสามารถเหยียบได้นะเท่าที่ผมหลายๆเจ้าที่รีวิวมานะครับผมตัวนี้ถังเขามีความแข็งแรงนะรูปทรงที่กระทัดรัดนะสำหรับตัวนี้นะครับผม แล้วก็สายสะพายนะครับผมให้มาเป็นอย่างดีนะเวลานี้แล้วก็เกี่ยว ตรงนี้นะครับผมเกี่ยวด้านล่างนะตัวนี้ โอเคแล้วก็ ตัวนี้นะให้มานะครับผมก็จะเป็นแบบทองเหลืองนะสามารถปรับยืดหดได้นะครับผมตัวนี้อย่างดีนะ50เซนถึง1เมตรนะครับผมตัวนี้นะ พูดภายในถังนะครับผมก็จะมีในส่วนประกอบก็จะมีตัวนี้ตัวกรองนะครับผมแล้วก็ ถังนะก็จะมีตัวกรองอีกทีนึงอยู่ข้างล่างนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ ส่วนถัง25ลิตรนะครับผม 25ลิตรก็มีตัวกรองมาเหมือนกันนะครับผมนี่นะแล้วก็มีด้านในนะครับผม ตัวนี้ให้มานะครับผมตัวนี้ทีเด็ดเลย ชุดนะครับผมตัวนี้ ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับผมหัวพ่นทองเหลืองอย่างดีนะครับผมแบบนี้นะครับผม โอเคเป็นหัวพ่นทองเหลืองอย่างดีมีที่ล็อก แล้วก็ตัวนี้จะมีวาล์วนะครับผมวาล์วปิดเปิดนะตัวนี้ก็สำหรับสวมสายนะตัวนี้จะเป็นปั๊มคู่นะแล้วก็นี่นะครับผม ดูนี่ก่อนตัวนี้นะครับผมก็จะมีแถมมาให้ด้วยนะตัวนี้3หัวแล้วก็มี กลวยตวงน้ำยาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จอย่างดีนะครับผมตัวนี้จะมีความเป็นชาร์จเร็วนะครับผมนะ แล้วก็ปั๊มนะก็จะเป็นปั๊มคู่นะสามารถเลือกเปิดได้ว่าจะเปิด1ตัวหรือ2ตัวนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวแสดงนะครับผม แบตเตอรี่นะครับผมอันนี้คือ low นะครับผม บอกปริมาณของแบตเตอรี่นะครับผมหรือเราจะเลือกใช้แบบ volume ก็ได้นะครับผมนี่นะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตนะครับผม โอเค แล้วก็ ตัวนี้นะตัวนี้มันเป็นปั๊มตัวเดียวนะก็เปิดได้เลยนะครับผมนี่นะหรือจะใช้แบบ volume เพื่อ control ความแรงของการฉีดนะครับผมส่วน ที่ชาร์จนะมันก็จะมีสถานะบอกนะครับผมก็คือถ้ามันชาร์จเข้ามันจะเป็นสีแดงนะแต่ถ้ามันเต็มแล้วมันก็จะเป็นสีเขียวนะครับผมตัวนี้ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการฉีดจริงให้ลูกค้าดูเลยนะครับผมตัวนี้นะ ซึ่ง เพื่อให้ลูกค้าเปรียบเทียบกันไปเลยว่าเราควรเอารุ่นไหนดีนะครับผมเราจะลองทดสอบการใช้งานนะตัวนี้เราปรับให้ยาวสุดเลยนะครับผม1 เมตรนะลองฉีดดู โอเคก็เป็นละอองฝอยดีนะครับผมตัวนี้นะ โอเคตัวนี้ของอาโน่นะครับผม นี่ โอเค เดี๋ยวลองปรับไกลให้ดูนะครับผม โอเคนะครับผมนี่เราลองปรับไกลนะมันก็ถือว่าแรงอยู่นะครับผม ไม่รู้จะเห็นลองขึ้นสูงกว่านี้นิดนึง นี่นะก็ได้เลยนะ โอเคก็ถือว่าแรงเลยนะตัวนี้นะครับผม อัศวินโน่นะตัวนี้ รุ่น AS18LB นะครับผมก็ถือว่าพ่นได้สูงนะเป็นถังแบตที่ ปั๊มแรงตัวหนึ่งเลยนะครับผมอันนี้เราจะมาใช้แบบเป็น volume ให้ดูนะครับผม มันจะสามารถ control ความแรงได้นะครับผมลองเลยค่อยๆเร่งขึ้น นี่นะครับผมค่อยๆเร่งขึ้น โอเค ก็เสถียรนะครับผมตัวนี้นะใช้งานดีมากนะครับผมโอเค โอเคนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเราจะมา ใช้งานให้ลูกค้าดูนะโดยตัวนี้มันจะมีสวิตช์ก็คือมี2ตัวนะเดี๋ยวเราจะลองเปิดสวิตช์ตัวเดียวให้ดูนะนี่คือความแรงของสวิตช์1ตัวนะครับผมทีนี้เรามาเปิดเพิ่มอีก1ตัวนะครับผมเป็นใช้ปั๊ม2ตัวมันก็จะแรงขึ้นนะครับผมการกระจายตัวมันก็จะดีขึ้นนะครับผมนี่นะ โอเคทีนี้ปิดนะครับผม ทีนี้เรามาใช้ volume นะครับผมนี่นะเราเร่งเอาเปิด มันจะสามารถปรับได้นะเอาจะค่อยๆแรงขึ้นนะครับผม นี่นะครับผม กระจายตัวดีนะตัวนี้ก็คือหัวตัวนี้มันจะงอนะก็คือมันจะเหมาะสำหรับแนวราบนะครับผมเป็นอย่างนี้นะ โอเคแต่ว่าหัวมันก็ให้มา3หัวนะเราก็ไปปรับใช้เอานะครับผมตามเนื้องานนะครับผมแต่ตัวนี้ถังมีความแรงนะครับผมตัวนี้นะถังความจุเยอะนะครับผมใช้งานได้สะดวกนะครับผมตัวนี้นะก็ ถือว่าสรีระอย่างดีเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ตัวนี้นะให้สายสะพายมาอย่างดีนะครับผมตัวนี้จะเป็นสายแบบเดียวกันกับเบลเลยนะครับผมนี่นะซึ่งจะมีความทนทานสูงนะครับผมตัวนี้ไม่ลุยง่ายนะ โอเคนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะถังพ่นนะครับผมโอเค
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจถังพ่นยาแบบแบตเตอรี่แบตลิเธียมนะ เรามีรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับผม หรือจะช่องทางติดต่อนะครับผมสั่งซื้อที่หมายเลขโทรศัพท์หรือ Line นะ 0611188384 แล้วก็ช่องทาง Facebook Fanpage นะครับผมพูนสุขการเกษตรร้านพูนสุขเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับผมขอบคุณมากครับ